สวัสดีครับก็มากันอีกแล้วนะฮะ พอดีอยู่ดีๆโปรแกรมถ่ายมันตัดออกไปนะฮะ ซึ่งเราก็ เราก็จะมาหา ถ้ำซึ่งมันหายากมาก โอ้ ว่ายน้ำเล่นดีกว่า เออ ก็เราเดินไปเราก็จะเจอเห็ดนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอเลย เฮ้ย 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 อ๋อ ลงแล้วนะ เราเดินอ้อมนะ โอ้ เดินอ้อมทำไมไม่รู้ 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 ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกินนะฮะ อาหารนะฮะ เราต้องรู้คุณค่านะฮะ ในการกินนะ ไม่เจอถ้ำเลยวะ อ่ะงั้นเราจะมาขุดเหมืองในบ้านเราเองเลยนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปไหนนะฮะ เผื่อบางทีขุดไปขุดมาอาจจะเจอถ้ำนะฮะ ถ้าเจอแค่โคลหรือเจอ ไอรอนนี่ผมปิดคลิปเลยนะฮะ เพราะว่าถือว่าเจอแร่นะฮะ ภาคนี้ขอใช้ชื่อว่าขุดแร่นะฮะ ตอนแรกจะใช้ชื่อว่า ลงถ้ำนะฮะ แต่ก็ต้องกลายเป็นขุดแร่ซะงั้นนะ ต้องขุดเป็นบันไดนะฮะ มันถึงจะประหยัดทรัพยากรมาก แล้วเราก็จะได้หินมาทำอย่างอื่นมากมายนะฮะ พวกแบบ สิ่งของต่างๆนะฮะ ไปเรื่อยๆเราอาจจะเจอถ้ำสไปเดอร์หรือถ้ำแมงมุมนะ เป็นภาษาไทยนะ แล้วก็ต้องขุดไปเรื่อยๆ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  นี่นี่ขุดไปเรื่อยๆนะ อ่ะเจอโคแล้วนี่ฮะ ขุดไปเรื่อยๆก็จะเจอพวกนี้เนี่ย อืม เราก็ยังไม่หยุดถ่ายคลิปนะฮะ ก็ ขุดไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่างบไฟไม่พอนะฮะ ถ้างบไฟพอก็จะขุดไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ผมว่ามันน่าจะพอนะ ถ้าขุดไปขุดมาก็จะได้ อี พี ด้วยฮะ ขุดพวกนี้นะ แล้วก็ขุดลงต่อไปเลยนะ ขุดลงไปเรื่อยๆนะ ต้องขึ้นอยู่กับดวงนะว่าจะเจออะไรหรือเปล่า ดูเหมือนมันเริ่มมืดแล้วนะ เริ่มจะดินละ เริ่มจะดินละ เริ่มเจอของดีแล้ว เราก็ต้องขุดไปเรื่อยๆนะ ก็ขุดเจอโคแค่นี้นะ เออ เรามาตกปลากันดีกว่านะ งบประมาณอันนี้พอด้วยนะ แต่งบไม้จะพอ เฮ้ย โอ้โห นี่เราขุดอ้อมบ้านอ้อมเมืองกันเลยเหรอเนี่ย นี่ฮะ นี่คือแร่เหล็กนะฮะ เราก็ต้องทำเผากันนะฮะ เป็นเผาไอรอนนะ มันคือไอรอนนะ แล้ววิธีทำไปตกปลานะ เอาไม้มา โอ้ ให้แค่นี้อีก เฮ้ย นี่ฮะ ก็จะได้อย่างนี้นะ แล้วให้ทำนี้ แล้วก็นำใยเส้นใยที่ได้จากแมงมุมมาทำนี้นะฮะ ก็ได้คันเบ็ดตกปลานะฮะ ตกปลา เราต้องดูเบ็ดด้วยนะฮะว่ามันจะขึ้นหรือลง ถ้ามันลงปั๊บให้เรารีบดึงเลยนะฮะ ลงแบบเส้นสีแดงจมไปในน้ำนะฮะ ไม่ได้วะ ต้องใช้การรอคอยนะฮะ ได้แล้วฮะตัวหนึ่ง อ่ะได้แล้วนะ เอาอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ เริ่มมืดละ ซอมบี้ เดี๋ยวซอมบี้มานะ อ่า งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ดูท่านี้ก่อนนะฮะ ตอนท่าเหวี่ยงตกปลาเป็นไง เดี๋ยวขอดูก่อน เท่นะเนี่ย งั้นขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ